ทุกคนสวัสดีครับ ตอนดึกประมาณ 3 ทุ่มนะครับ46 3 ทุ่ม 46นะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ย ใกล้4 โมงแล้วนะครับไม่ใช่ใกล้จะ4 ทุ่มแล้ว ใกล้จะ4 ทุ่มแล้วนะครับ มา กด play ไปเลย เราก็จะ รวมร่าง คือผมยังไม่นอนนะครับ แต่เราจะมาเล่น map มันน่าจะเป็น map ที่คุณเคยเล่นปะ เนี่ยทุกคนอาจจะเคยคุ้นกับเสียงเพลงนี้โอ้ย เนี่ยไอ้ทุกคนอาจจะโอ้นี่ไง คุณจำไม่น่าตัวเนี้ยตัวปีศาจหน้าขาวอ่ะ ที่เราเคยเล่นนั้นมันเป็นแบบฮิตอยู่ช่วงหนึ่ง แต่แบบนี้น่าจะ มีการยากกว่าโอ๊ย เซฟ ฆ่าสิ เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เปลี่ยนการแบบ โว้ย เดี๋ยวมีเสียงด้วยเหรอ สงสัยน่าจะเป็นแมปใหม่นะครับ เดี๋ยวคนเข้าโคตรน้อยเลย แต่ไม่เป็นไรแบบเนี้ยยังไงก็แบบคือเมื่อก่อนได้แมปที่แบบ เราต้องหนีหัว ไอหัวขาวเนี่ยไอหัวไว <laughs> ไอหัวขาวเนี่ย ผมชอบเล่นมากเพราะมันแบบชอบเสียงเพลงแล้วก็แบบมันเล่นสนุกมาก แล้วมันก็แบบด่าแต่ละด่านมันก็แบบโคตรแบบชอบโอ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งแต่ครั้งนี้สงสัยน่าจะมีการอัปเดตแมปใหม่มั้งอันนี้น่าจะเป็นแมปใหม่แหละ เฮ้ยเนี่ย <laughs> มันขี้โกงก็คือเราจะเล่นอาจจะเล่นไม่จบแมปนะครับผมแต่ว่า stage ที่4หรอ stage ที่4โอ้มาถึงด่านที่4โอ้โหแล้วคลิปนี้มันจะยาวเท่าไหร่วะเนี่ยคือผมก็ตัดคลิปไม่เป็นซะด้วย ตัดคลิปไม่เป็นนะครับ ก็ตัดเป็นแหละแต่ว่าไม่สามารถตัดตอนที่แบบผมเล่นไม่ผ่านออกเลย ตัดไม่เป็นนะครับผม เพราะผมก็ไม่ใช่นักยูทูบขนาดนั้นแต่แบบออกไปสิไม่มันมีทางขึ้นไหม มีคนบอกทำไมเล่นเกมอะฮะ ทำไมไม่เห็นเล่นเกมแบบ เก่งเลย โอ้โห มันยากจริงนะเอาจริง เออว่ะ คือผมถ้าทุกคนได้ยินเสียงพี่อีซี่บอยนั้น ปิดเสียงพี่อีซี่บอยก่อนแล้วกัน โอ้ ต้องชนะแบบนี้ให้ได้ แบบนี้ เราต้องชนะ คือผมตั้งใจแบบเล่นมา ก็จะได้เป็นนักสตรีมเกมเหมือนกับเขาบ้าง ขึ้นไปสิ เออ เดี๋ยวเอา ขึ้นไปสิ เอา ไปไหนวะ ออกไปทางนี้ เอาทำไม save เหรอ save save เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ชิปหายละ มันจะขึ้นไงวะ เขาวงกตเหรอ เว้ย ผมไม่ใช่เขาวงกตด้วยซ้ำเนี่ย สเตจุ๊บ มันจะต้องไปไหนอะ ไปไหนวะ เอ้าแล้วมันทางตัน เออ เยอะแล้วก็มาอยู่ได้ยังไง เอออ่ะฆ่าเลย เป็นไงกวนตีนอ่ะจะ <laughs> หน้าขาว เดี๋ยวสิ โอ้ย เฮ้ย อะไรวะ มันต้องไปไหนต่อ มันผ่านก็ไม่ได้นี่วะ เดี๋ยวออกนี้ก็ไม่ได้ แล้วจะไปด่านนี้ยังไงอะ ที่มันบัง มันจะ อย่างนี้ก่อนใช่ไหม แล้วยังไงอะ ไม่เคยเล่น แล้วมันจะไปไงวะ มันคืออะไร มันจะไปไงวะ โอ้ย โอ้ย ทำไมมันเล่นยากจังวะ เฮ้ยแล้วก็กูตกลงมาแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย เว้ยอ่ะฆ่าเลย โอ้ แล้วมันไม่ถึงอ่ะไม่ใช่กูผ่านไงวะ แต่มันจะเป็นไงมันเป็นกำแพงไม่ถึง ก็แบบนี้เหรอ มันก็ไปทางตันโอ้ยอ๋อ ไอ้นี่มันบัง แล้วนี่คือไง อ๋อกระโดดอีกแล้ว มันจะมีนี่ไล่ตาม เมื่อกี้ก็นึกว่าจะต้องจบที่ด่านเนี้ยจริง ว้ายแล้วมันเนี่ยเฮ้ยกูล่วง กูล่วงชิบหายแล้ว อย่าล่วงสิมึงอย่าล่วงหาพ่อมึงจะมันดิ้น กูมันกูมันต้องมาแจ้งเตือนตอนนี้ไอ้สัตว์ เออไม่ต้องเชื่อครับพี่โอ้ เออโอ๊ยมึงอย่ามาขวางแบบนี้ดี อ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยเออ มัน โอเค พร้อมเล่นต่อ ไม่มีตัวอะไรใช่ปะ <laughs> อย่าให้คิดนะไปห้องนี้ใช่ไหมนะ เปิดใบสเต็ปจุ๊บ เขากด เขากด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 เออ ไม่ชอบเสียงมันเลยอะ เสียงมันโคตรน่ากลัว แล้วเดี๋ยวกูต้องไปไหนอ๋อ โอเคไปตรงนี้ใช่ไหม <laughs> กูไม่ไปเลยนะ เดี๋ยวแต่อันนี้มัน <laughs> เห็นจะชัดเลย <laughs> หน้าติด ถ้าทางนี้ไม่ได้เมื่อกี้ไปแล้ว ต้องไปทางนี้ ไป ไปขาไปได้ อันนี้คือตันแล้ว ตันแล้ว ไม่ใช่มันจะมีตัวอะไรแวะมาไหมนี่ไงมีตั้งสองตัวไม่มีลูกด้วยเหรอ น่าจะเล่นได้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงประตู ประตูอยู่ตรงนี้ ไป เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะ มีตัวหัวใหญ่ด้วย อย่าบอกนะถ้าข้ามนี้ไปมันจะไปเจอไอ้หัวใหญ่อะ ไม่เจอ เอ้า อีสัส มันก็เกิดสิ เอ้าแล้วกูก็ ไม่รู้ไงนะ ไปต่อ เอ้าแล้วกูมา อ๋อ อันนี้กระโดด อ๋อประตูอยู่ด้านบน ยังไง มันจะมีแบบหัวไอ้นี่ใช่ไหม เราจะมันตอนแรกมันจะมาเจอ นี่ไงตัวแรกกูตอนแรกไปแล้ว โอ๊ยทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ มันก็ขึ้นที่หัวนี่หรอ ไม่ขึ้นทำไมมันไม่ขึ้นเออ เอ้ยเดี๋ยวไปทางนี้ ไปทางนี้ก็เจอหน่อยดิ ตันปะเฮ้ยไม่ตัน ทางนี้แทนดูดิ stage ที่11แล้วนะครับผม โว้ย เฮ้ย ตัน ตันอะไรพวกนี้มันก็มารุมล้อมกู ไม่ต้องมาจูบกูก็ได้ แม่งจูบทีนี่ก็มาจูบเต็มเลย เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีทางอะไรอะไม่ใช่ทาง โอ้ไม่ใช่ทาง มันคือทางตันไงจำได้ตอนแรกๆ เดี๋ยว ฮิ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 กูจะเข้าอ่ะ ให้กูทำไม่ได้ไหม หัวมึงใหญ่ขนาดนั้นจะเข้าได้เลยสัส เฮ้ยเดี๋ยว มีทางแบบนี้ด้วยเหรอ อย่าบอกนะฮะเข้าไปทางนี้จะไปเจอบอสอะ โอ้ไม่เจอบอสให้อ๋อ โอ้ย มึงหันมาเร็วจังวะไอ้สัตว์ แล้วมึงเล่นแบบพอมัน jump scare กูเสร็จมันก็ jump scare สองตัวเลยอะ แล้วมันก็ไม่เอาหน้าออกจะได้มา jump scare กูเออ กูร้องเหอะ มานี่มานี่ กูจะขึ้นไง ขึ้นไง เฮ้ย มันก็ได้หรอ มันใช่เปล่าไม่ใช่ ตรงนี้ทางอะไรอะ ทางตัน จะขึ้นไงอะ คิดจะเล่นก็เล่น มันไม่ยอมไปมันต้องเล่นได้ แล้วดูดิไอ้สองตัวนี้มันแม่งมันล้มดูแล้วมันต้องไปทางไหนอีกอะ ทางนี้มันก็ไอ้นี่แล้วแล้วกูจะไปได้ต่อไหมเนี่ย ไปดี ใครจะเล่นก็เล่นไม่เล่นละ ใครจะเล่นก็เล่นไม่เล่นละ